อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะคาบนี้นะคะก็คาบวิชาภาษาอาหรับนะคะของนักเรียนชั้นป สาม นะคะในวันจันทร์นะคะครูก็ได้ให้เนี่ยนักเรียนนะคะวันจันทร์นะคะครูได้ให้นักเรียนเนี่ยทบทวนในบทที่สามนะคะพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดหลังเรียนนะคะผ่านลิงก์ที่ครูแนบไปนะคะมาชาอัลลอฮ์นะคะส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนทำได้หมดเลยนะคะถูกต้องทุกข้อเลยเก่งมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวนี้นะคะเราจะขึ้นในบทที่สี่นะคะซึ่งอยู่ในหนังสือหน้าที่ยี่สิบแปดนะคะให้นักเรียนเตรียมดินสอไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแปลกันนะคะ ก่อนเริ่มเรียนนะคะเรามาอ่านดุอากันก่อนนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบิชเราะห์ลีศอดารีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลีร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาอามีน อ่าเดี๋ยวนักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ยี่สิบแปดนะคะเตรียมดินสอขึ้นมาเลยนะคะแต่ก่อนเราที่เราจะแปลกันนะคะก่อนที่เราจะแปลกันเรามาอ่านกันก่อนนะคะนักเรียนอ่านตามคุณครูเลยนะคะชี้ตามเลยอัดดัรซุรรอบิอ อัดดัรซุรรอบิอ อัลฮัมมามุ อัลกุรฟะตุ อัลฮัมมามุ อัลกุรฟะตุ อัลบัยตุ ฟิลบัยติ อัลบัยตุ ฟิลบัยติ อัลมัสยิดุ ฟิลมัสยิดิ อัลมัสยิดุ ฟิลมัสยิดิ อัลมักตะบุ อะลัลมักตะบิ อัลมักตะบุ อะลัลมักตะบิ อัสซะรีรุ อะลัสซะรีริ อัสซะรีรุ อะลัสซะรีริ อ่ามาแปลกันนะคะอัดดารสุรอบิอะนะคะแปลว่าบทเรียนที่สี่นะคะบทเรียนที่สี่คำแรกนะคะอัลฮัมมามูนะคะอัลฮัมมามูเนี่ยดอมมาที่มีมหายไปเติมให้คุณครูด้วยนะคะอัลฮัมมามูแปลว่าห้องอาบน้ำนะคะห้องอาบน้ำเขียนไปพร้อมครูได้เลยห้องอาบน้ำนะคะอ่าคุณครูเริ่มเปลี่ยนสระอ่าเริ่มเปลี่ยนภาษา เอาใหม่นะคะห้อง อาบ น้ำนะคะ ต่อไปอัลกุรฟะตุเติมดอมมาให้คุณครูด้วยนะคะอัลกุรฟะตุแปลว่าห้อง ต่อมานะคะในส่วนของอลิฟนะคะวันนี้ที่เราเรียนกันนะคะอัลบัยตุแปลว่าบ้านนะคะฟิลบัยติฟีแปลว่าในฟิลบัยติก็แปลว่าในบ้านนะคะในบ้าน ต่อไปอัลมัสยิดุ อัลมัสยิดุก็คือมัสยิดนะคะฟิลมัสยิดิก็คือในมัสยิด ต่อไปอัลมักตะบุโต๊ะอะลัลมักตะบิอะลาแปลว่าบนนะคะอะลัลมักตะบิแปลว่าบนโต๊ะ บนโต๊ะ ต่อไปอัสซารีรุแปลว่าเตียงนะคะอะลัสซารีริ บนเตียง อ่าลอกตามได้เลยนะคะเขียนไม่ทันหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกครั้งนะคะพร้อมแปลเลยอัดดัสรอบิอะบทเรียนที่สี่ อัลฮัมมามุ ห้องอาบน้ำ อัลกุรฟะตุห้อง อัลบัยตุฟิลบัยติ บ้านในบ้าน อัลมัสยิดุฟิลมัสยิดิ อัลมัสยิดุฟิลมัสยิดิ มัสยิดในมัสยิด อัลมักตะบุอะลัลมักตะบิ โต๊ะบนโต๊ะ อัสซารีรุอะลัสซารีริเตียงบนเตียง อ่า วันนี้นะคะเราจะเรียนแค่ในส่วนของอาลิฟอย่างเดียวก่อนนะคะอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ บทเรียนที่สี่ในวันนี้นะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนในบทเรียนนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำบุพบทนะคะ เช่น ใน นอก บน ที่ อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งในภาษาอาหรับนะคะ มีชื่อเรียกนะคะว่า ฮุรูฟ ญัร มีชื่อเรียกว่า ฮุรูฟ ญัร นะคะ ฮุรูฟ แปลว่าคำนะคะ ส่วน ญัร หมายถึง อยู่ในสภาพทำให้อยู่ในสภาพที่ใส่สระกัสรอหรือกัสรอไตนั่นเองนะคะอ่ะซึ่งในบทนี้นะคะ เราจะมารู้จักฮุรูฟ ญัร สี่คำนะคะ สองคำแรกที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ คือคำว่า ฟี ที่แปลว่าในนะคะ ในบ้าน ในโรงเรียน ในร้านค้าแบบนี้นะคะ ต่อไปอีกคำหนึ่งที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คืออาลานะคะอาลาแปลว่าบนนะคะ บนโต๊ะ บนเตียง บนตู้ นะคะ และอีกสองคำที่เราจะเรียนหลังจากนี้นะคะ มีคำว่ามินนะคะ มินแปลว่าจากนะคะ หรือถ้ามันอ่านเชื่อมติดกับคำที่อยู่หลังจากมันได้เนี่ยก็จะอ่านว่ามีนัล มีนัส อะไรเงี้ย แล้วแต่นะคะ และอีกคำหนึ่งนะคะ แปลว่าอีลานะคะ คือคำว่าอีลานะคะ อีลาแปลว่าไปยังนะคะ ไปยังบ้าน ไป ไปโรงเรียน ไป เป็นต่างประเทศก็ได้ ไป อเมริกา ไปอังกฤษ ไปมักกะได้หมดเลยนะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย ฮุรุฟญัรนะคะ มันจะมีมากเลยหลายคำนะคะ แต่เราปสามนะคะ เราจะเรียนเบื้องต้นแค่สี่คำนะคะ ฟี ใน อะลา บน มิน จาก อิลา ไปยังนะคะ ซึ่งคุณครูขออธิบายก่อนว่า ฮุรุฟญัรเนี่ยคืออะไรนะคะ ฮุรุฟคือคำใช่ไหมคะ ญัรก็คือทำให้อยู่ในสภาพที่เป็นกัสรอนะคะ ซึ่งฮุรุฟญัรนะคะ คือคำที่เมื่อมันมานำหน้าคำใดแล้วนะคะ คำนั้นเนี่ยจะต้องใส่สระกัสรอที่อักษรตัวสุดท้ายของคำ ถ้าหากว่าคำนั้นมีอลิฟลามนะคะ ให้ใส่สระกัสรอที่ตัวสุดท้าย แต่ถ้าฮุรุฟญัรมานำหน้าคำที่ไม่มีอลิฟลามนะคะ จะต้องใส่เป็นกัสรอไต นะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน จากปกติแล้วคำว่าบ้านนะคะ ก็จะใส่สระดอมมะที่อักษรตัวสุดท้ายนะคะ ใส่ดอมมะที่ตานะคะ อัลไบตูบ้านนะคะ อัลมักตะบูดอมมะเหมือนเดิมปกติก็ใส่ดอมมะทั่วไปเลยนะคะอัลมักตะบูอัลซีนูอัลยาบานูนะคะอัลยาบานูนะคะเป็นดอมมะหมดเลยนะคะแต่เมื่อมีฮุรุฟญัรเข้ามานะคะมีฟีเข้ามามีอาลาเข้ามามีมินเข้ามามีอิลาเข้ามาสระของคำเดิมนั้นน่ะจะถูกเปลี่ยนไปจะถูกเปลี่ยนจากดอมมะให้กลายเป็นกัสรอนะคะ อย่างเช่นอัลไบตูเติมฟีเข้ามาจะใส่ว่าอัลฟิลไบตูไม่ได้นะคะผิดต้องใส่เป็นฟิลไบตีนะคะเปลี่ยนเป็นกัสรอเลย ฟิลไบตีนะคะจากอัลมักตาบูเติมอาลาเข้ามาเติมฮุรุฟจัรเข้ามานะคะจะเป็นอาลัลมักตาบูได้ไหม ไม่ได้นะคะต้องเป็นอาลัลมักตาบีนะคะกัสรอที่อักษรสุดท้ายเลยนะคะจากอัลซีนู จีนนะคะประเทศจีนเติมมินที่เป็นฮุรุฟญัรเข้ามาจะใส่เป็นมีนัสซีนูได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะถือว่าผิดนะคะต้องเปลี่ยนเป็นกัสรอค่ะมีนัสซีนีนะคะมีนัสซีนีนะคะ จากอัลยาบานูนะคะญี่ปุ่นอัลยาบานูนะคะเติมอีลาที่เป็นฮุรุฟจัรเข้าไปจะเป็นอิลัลยาบานูได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะผิดเลยต้องเติมเป็นกัสรอนะคะอิลัลยาบานีนะคะเติมเป็นกัสรอเปลี่ยนจากดอมะเป็นกัสรอหมดเลยนะคะสำหรับคำทั่วไปที่มันมีอลิฟลามนะคะอ่ะซึ่งนะคะวันนี้คุณครูขอสรุปอีกครั้งนะคะวันนี้เนี่ยเราเรียนในหน้าที่ ในหน้าที่ยี่สิบแปดนะคะซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮุรุฟญัรนะคะฮุรุฟญัรก็คือคำที่เมื่อมันมาคำนำหน้าคำใดคำหนึ่งแล้วคำคำนั้นเนี่ยจะต้องเปลี่ยนสระนะคะให้กลายเป็นกัสรอนะคะจะต้องเปลี่ยนสระให้อยู่ในสภาพที่อักษรตัวสุดท้ายใส่เป็นกัสรอนะคะ สำหรับคำนามทั่วไปที่มีอลิฟลามนะคะซึ่งเราเรียนกันในบทนี้สี่คำเบื้องต้นนะคะคือฟีแปลว่าในอาลาบนมินจากอีลาไปยังถ้านักเรียนเห็นว่ามีฟีอาลาอีลาหรือมินนะคะนำหน้าคำใดนะคะมีคำหนึ่งคำใดในสี่คำเนี้ยนำหน้าคำนามต่างๆนะคะคำนั้นน่ะที่อยู่ข้างหลังคำฮุรุฟญัรเนี่ยจะต้องใส่เป็นกัสรอเลยนะคะแบบฝึกหัดเรามาดูกันในหน้าที่ 30 นะคะอิกเราะวักตุมะอะฎบติอวาคิริลกะลิมาตนะคะจงอ่านแล้วก็จงเขียนสระท้ายนะคะของแต่ละคำนะคะคำแรกอัลมาดรอซะเติมอะไรดีคะดอมมะหรือกัสรอดีไม่มีฟีไม่มีอะไรข้างหน้าเลย อัลมัดรอซะ ตุนะคะคำทั่วไปใส่ดอมมะหมดเลยนะคะอัลมัดรอซะตุนะคะแต่เมื่อมีฟีเข้ามาแล้วฟิลมัดรอซะตุได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะต้องเป็นฟิลมัดรอซะ ตีนะคะ อีกคำหนึ่งครูยกตัวอย่างให้อีกคำหนึ่งนะคะคำว่าไบต์นะคะฟิลไบ ตุหรือตีคะมีฟีฮุรุฟญัร ตีนะคะฟิลไบตีแต่ถ้าไม่มีอะไรมาเลยก็เป็นอัลไบ ตูนะคะอ่าให้นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะถ้าเป็นคำทั่วไปที่ไม่มีอะไรมานำหน้าเลยเนี่ย ให้ใส่เป็นดอมมะนะคะส่วนถ้ามีคำว่าฟีหรืออาลาเข้ามานะคะหรือมินหรืออีลาให้นักเรียนใส่สระท้ายของคำนั้นเป็นกัสรอนะคะอย่างตัวอย่างฟิลมาดรอซะตีฟิลไบตีนะคะอ่าให้นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะคาบนี้นะคะคุณครูก็สอนแค่ในส่วนของอลิฟนะคะส่วนคาบหน้าเราค่อยมาดูอักษรตรง อ่าเราค่อยมาดูในส่วนของบากันนะคะคาบนี้คุณครูก็ฝากให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในหน้านี้ด้วยนะคะหน้าที่ 30นะคะให้ทำแบบฝึกหัดที่สองหน้าที่ 30นะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่วนนี้เนี่ยส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อ่าคาบนี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ